สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แมน การินเตือนคนมีรถหกสิ่งห้ามทำเด็ดขาดลั่นใช้รถแบบนี้ขับกี่ปีก็ไม่รวย เหล่าสายมูต่างคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีแน่นอนสำหรับแมน การินนักแสดงพิธีกรชื่อดังที่ผันตัวเองมาเป็นหมอดูล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์คลิปเตือนคนมีรถฉบับสายมูพร้อมเผยหกข้อควรระวังชี้ห้ามทำแบบนี้เด็ดขาดเพราะทำแล้วขับกี่ปีก็ไม่มีทางรวยโดยได้ออกมาเผยคลิปลงในอินสตาแกรมเอาไว้ว่าใช้รถแบบนี้ขับกี่ปีก็ไม่รวยพร้อมระบุแคปชั่นว่าห้ามรกห้ามเหม็นห้ามปล่อยพังห้ามวางตังไปทั่วห้ามกลัวฝนจนไม่ล้างรถถ้าห้ามได้ขับยังไงก็รวยแฮชแท็กชอบเรื่องมูดูช่องแมนจากคลิปดังกล่าวแมน การินได้เผยว่าถ้าอยากขับรถแล้วรวยจะต้องปฏิบัติตามคำแนะนำเหล่านี้และยังเตือนถึงหกข้อควรระวังบางอย่างที่ห้ามทำ ทำแล้วขับกี่ปีก็ไม่รวยดังต่อไปนี้ หนึ่ง ห้ามรก ถ้ารถของคุณรกเป็นอุปสรรคของการหาเงินเช่นการวางรองเท้าไว้ที่พื้นรถไม่ควรทำจะต้องเก็บใส่กล่องไว้ท้ายรถให้ดี สอง หลังรถไม่ควรวางของรกเหมือนตู้เก็บของต้องเป็นของที่มีความจำเป็นเท่านั้น สาม กลิ่นของรถห้ามเหม็นถ้ารถทั้งคันหอมเป็นกลิ่นอโรมาจะช่วยเรื่องฮวงจุ้ยได้ถ้าเหม็นจะทำร้ายความโชคดี สี่ ห้ามปล่อยพังถ้ามีร่องรอยของอุบัติเหตุต้องดูแลรักษาซ่อมให้ดีถ้าเราผลัดผ่อนว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเคลมเงินก็จะไม่เข้ากระเป๋าเราสักทีเหมือนกันรถเสมือนร่างกายต้องดูแลให้ดี ห้า ความสะอาดยิ่งขับรถไปหาเงินบ่อยๆยิ่งต้องล้างรถดูดฝุ่นบ่อยๆ หก เศษเหรียญไม่ควรวางกระจัดกระจายในรถควรหาที่เก็บให้ดีต้องดูแลเงินดีๆถ้าเยอะเอาไปหยอดกระปุกหรือรวบรวมไปทำบุญจะเป็นสิ่งที่ดีมาก ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ขอบคุณครับ